อ่าใช่ครับมีตัวหนึ่ง กำลังลอกคราบเลยเนี่ย มันก็เคยถ่ายลอกคราบไปแล้วนะแต่ถ่ายไว้เมื่อนานมาแล้วจนจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ไหน รอให้มันหลุดออกมาก่อนก็ได้ ก็อย่าไปขัดระหว่างมันกำลังลอก เดี๋ยวมันหยุดลอกคราบแล้ว ตกใจขวัญอ่อน แต่ถ้าเกิดมันโดนตัวไหนพยายามเข้าไปกินเนี่ยเราก็ต้องจับมันเลย แต่นี้ยังไม่เห็นว่าตัวไหนพยายามเข้ามากิน ก็รอให้มันลอกเสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ เพราะไม่งั้นเราต้องมาดึงคราบออกถ้าเกิดมันหยุดกลางคัน อ่าได้แล้วเก่งมาก เอาเอา
ระวังมือกูอย่างนี้
ดูแล้วดูแล้ว
เออไม่เอาตังค์ไปใส่ใน ในนี้ก็ถูกเลย
อ่าได้แล้ว แล้วก็ให้มันอยู่ในน้ำที่มันท่วมตัวก็พอละ
นี่จุดเนี้ยไอ้ต้นนี้ออกไปวางเลยปุ๋ยในดิน
อืมนี่ครับลอกคราบเสร็จแล้ว
ไม่ต้องกลัว อยู่ในดินต้น
อืม